วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีปลูก ผักหวาน ว่าปลูกกี่ต้นดี เดี๋ยวไปชมภาพและบรรยากาศกันนะครับ การปลูกผักหวานนะครับเพื่อนๆ ระหว่างหลุมเนี่ยควรจะปลูกหลาย ๆ ต้นนะครับ อย่างเช่น ผักหวานต้นนี้นะครับ ผักหวานต้นนี้ หรือกอนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามต้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆ จะแยกเป็นต้น ตัวเมียและต้นตัวผู้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเจริญเติบโตมานะครับ ต้นตัวผู้ ผสมเกสรให้กับตัวเมียนะครับ แล้วเรื่องของความดกจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างต้นตัวผู้และต้นตัวเมีย ถ้าอยู่รวมกันแล้วก็จะทำให้ผักหวานนี้ดกนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่อยากจะปลูกผักหวานป่านะครับ เรื่องของ การปลูกให้รอดก่อนนะครับ เรื่องของต้นตัวผู้ตัวเมียก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ในช่วงนี้นะครับก็ควรจะดูแลผักหวานป่าให้รอดก่อนนะครับ เรื่องของตัวผู้ตัวเมียนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมและเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ